ฆ่าตัวตายเป็นปาณาติบาตหรือไม่ บทความโดยดังตฤณ จัดทำโดยเยาวลักษณ์คงคาสุวรรณ การฆ่าตัวตายไม่ใช่ปาณาติบาตแต่เป็นอัตตวินิบาตเป็นกรรมคนละอย่างครับ ปาณาติบาตคือปลงชีวิตสัตว์อื่นมีผลให้ชีวิตของสัตว์อื่นขาดก่อนถึงอายุไข รากสิทธิ์ในการมีชีวิตไปจากเขา โดยเฉพาะหากเขามีบุญมากก็เท่ากับตัดโอกาสเสวยสุขของเขาทิ้งทั้งยวง ส่วนอัตตวินิบาตคือการปลงชีวิตของตน มีผลให้ไม่ได้ใช้กรรมที่ควรใช้ก่อนถึงอายุไข โดยเฉพาะหากมีบาปมากก็เท่ากับพยายามแหกคุกเพื่อหนีโทษด้วยทางลัด การไม่รอให้มีการล้างไพ่ใหม่ตามกาลจัดเป็นการตัดตอนสร้างปมยุ่งเหยิงขึ้น ไม่ให้เป็นไปตามวิถีธรรมชาติกรรมวิบาก ถ้าจะเปรียบกันกับหนี้ก็ซับซ้อนกว่าหนี้ชนิดไหนๆในโลก เนื่องจากการทบหนี้กรรมนั้นแตกต่างจากการทบต้นทบดอกของหนี้สินเงินทองมาก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณฆ่าคนมีบุญใหญ่ โอกาสเสวยบุญเก่าตลอดจนโอกาสทำบุญใหม่ของเขาก็ถูกตัดทิ้งไป ย่อมสะท้อนกลับมาเป็นความหมดโอกาสเสวยบุญและโอกาสทำบุญของคุณเช่นกัน คุณจะมีอายุมากในอัตภาพที่เป็นทุกข์แต่จะมีอายุสั้นในอัตภาพที่เป็นสุข และถ้าฆ่าตัวเองขณะต้องใช้บาป การหนีโทษย่อมเป็นการเพิ่มโทษในตัวเอง ทุกข์ที่ยังไม่เสวยก็ต้องเสวยอยู่ดี แถมพ่วงทุกข์อันเกิดจากการพยายามแหกคุกเข้าไปอีกกระทง นั่นคือแทนที่จะต้องทนทุกข์ในสภาพมนุษย์ตามเดิม ก็ต้องไปทนทุกข์ในสภาพเปรตสภาพเดรัจฉานหรือสภาพสัตว์นรกซึ่งเป็นอัตภาพที่แย่หนักเข้าไปใหญ่ ข้อแตกต่างระหว่างปาณาติบาตกับอัตตวินิบาตยังมีอีกมากเช่น ปาณาติบาตมีผลในกาลต่อไปเป็นความโหดเหี้ยมของจิตใจ มีใบหน้าเหี้ยมเกรียม มีความเดือดร้อนเรื่องสุขภาพกาย อาจถูกรังแกอาจถูกฆ่าให้ตายก่อนวัยอันควร ส่วนอัตตวินิบาตมีผลในกาลต่อไปเป็นความอ่อนแอทางใจ มีใบหน้าเศร้าหมองมีความเดือดร้อนเรื่องสุขภาพจิตคิดมากและน้อยใจเก่งรู้สึกอ่อนแออยากตายด้วยเหตุบีบคั้นแค่ง่ายๆเป็นต้น การฆ่านั้นไม่ว่าฆ่าผู้อื่นหรือฆ่าตนเองย่อมได้ชื่อว่าทำจิตให้เศร้าหมอง เมื่อจิตเศร้าหมองย่อมมีคติวิบัติเป็นที่หวัง แต่หากฆ่าตัวตนโดยไม่มีจิตเศร้าหมอง คือทำจิตให้ขาดจากอุปาทานว่าเป็นตัวตน อันนั้นพระพุทธเจ้าสรรเสริญ การสิ้นชีวิตขณะไร้อุปาทานไม่ถือเป็นบาปด้วยประการทั้งปวง ที่ทำอย่างนั้นได้ก็มีแต่ผู้ศึกษาธรรมะจนเข้าใจและปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงแล้วเท่านั้นครับ